Action
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่ในช่องกัสซ่าบ้าโลนะครับ วันนี้ผมจะไปผจญภัยครับไม่รู้ว่าตอนนี้ผมอยู่ไหนอะ แล้วผมหิวมากครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ถ้าใครที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมหิวมากเลย คุณผู้ชมใครที่ชมคลิปนี้ หาของกินให้ผมหน่อย หิวมาก
อืม
โอ้โห
<laughs>
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โกแก่ทั่ว รุดบาร์บีคิว โอ้มีปะวะ โอ้มีอยู่ ท่านผู้ชมดูดิ
อืม
เม็ดอากาเต้เดี๋ยวเขาจะไปอิ่มวะ กินเถอะลองท้องเนาะ
ท่าน
อ่ะครับเราก็จะไปผจญภัยในป่ากันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในป่านะครับ นี่ครับมีลูกมะกออยู่ลูกเดียว แล้วก็ขนม เป็นกระเทียดเดียวซ้ำไข่กูเลย มาครับเราก็จะไปหากล้วยกินกันครับ
ชั่น
ตอนนี้ครับเราก็จะ ต้องรีบหาที่พักครับเพราะว่าอาจจะมีสัตว์ดุร้ายครับเพราะบรรยากาศมันไม่ค่อยน่าไว้ใจครับ มีหมาเนี่ยครับสัตว์เลี้ยงผมเอง มันจะเฝ้าผมตลอดแต่ไอ้นั่นอีกตัวหนึ่ง ไม่เป็นไร ไป หากล้วยกินไปหาที่พักดีกว่า ไม่มีกล้วยสักลูกเลย จบ มีแต่มะกอลูกเดียวไปตำส้มตำก็ได้ครับ นะครับแล้วก็มีนะ มีตังค์อยู่4 บาทเลย ดู มีตะไคร้ แล้วก็มี ดอกจำปี ก็ ข่าแค่นั้นเอง
ท่าน
ผมจะไปกินลูกทุเรียนนะท่านผู้ชมไปเลย อันหัวมากครับ เฮ้ย เราเจอมะกอสุกสองลูก เฮ้ย ดูดิ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน ผมจะพาไปดูต้นทุเรียนนะครับไป
เฮ้ยต้นทุเรียนอยู่นี่
โทษครับประธานโทษครับ ตามเนี่ยครับดูดิ ยังไม่ออกลูกให้ผมแดกเลยอ่ะโอ้โห ดูดิผมปลูกมากี่ปีกี่ปีมันก็ไม่ออกโอ้โหท่านผู้ชม นี่หาไปต้นหนึ่ง ถ้าใครอยากเห็น EP ที่2ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเยอะๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆให้ผมไปทำอะไรก็ได้ครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ